ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาตัดพ้อปมปิดหน้าลูก อยู่เฉยๆยังโดนไม่เลิก ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาตัดพ้อชาวเน็ตลั่นหรือคิดผิดที่ปกป้องสิทธิลูก กำลังเป็นกระแสร้อนที่คนนำมาเปรียบเทียบกันอย่างมาก กับประเด็นของดิวอริสรา ที่ออกมาบอกว่าตัวเองไม่ได้มีความคิดที่จะปิดหน้าลูกในโซเชียล เพราะไม่ใช่ดาราฮอลลีวูด เราเติบโตมาในสังคมนี้ เติบโตมาในการที่มีคนรัก คือเรามีวันนี้เพราะประชาชนด้วย ดังนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญของเขาประมาณหนึ่ง กับปุ้มปุ้ย พรรณทิพาและนักร้องหนุ่มกวินดูวาว ที่ออกมาประกาศว่าจะไม่เปิดเผยใบหน้าของลูกชายลงโซเชียล เพื่อเป็นการเคารพสิทธิเด็ก และรักษาความเป็นส่วนตัวให้ลูกจนกว่าลูกจะโต และตัดสินใจเองได้ ซึ่งก็มีการแบ่งฝ่ายความคิดเห็นกันในโลกโซเชียล ก่อนหน้านี้ได้แสดงความคิดเห็นกับคำถามที่ว่า คิดยังไงกับการเปิดปิดหน้าลูก โดยคุณแม่ดิวได้ตอบว่า คิดว่าเปิดอยู่แล้วไม่ได้ปิด เพราะว่าไม่ใช่จีจี้ฮาดิดที่ต้องรักษาความเป็นส่วนตัวขนาดนั้น ไม่หรอก คือเราก็เข้าใจในเหตุผลของคนที่เขาไม่เปิดนะ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นดาราฮอลลีวูดหรืออะไร หรือใครก็ตามที่ไม่เปิด แต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมไทยอะ แล้วเราก็จะเลี้ยงลูกเราที่อยู่ในสังคมไทย ก็จะค่อนข้างอยู่ที่สภาพแวดล้อมที่อยู่ เราจะเอาตรรกะต่างประเทศมาใช้ตรงนี้ เราก็แค่รู้สึกว่าเราก็จะให้ความเป็นส่วนตัวเขา สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเขาโตขึ้นอยากมี อินสตาแกรม เราก็ให้เขาทำเอง เราก็มีขอบเขตที่เราเป็น แฟนเราก็เป็นชาวต่างชาตินะ แต่เราเดินทางสายกลางมากกว่า ถ้าเราเลือกที่จะไม่เปิดหลังจากนี้คือ ถ้าสมมติว่าใครเอ็นดูความน่ารักของลูกเรา มีคนมาขอถ่ายรูป เราก็ต้องไม่ให้หรอ แล้วเราเติบโตมาในสังคมนี้ เติบโตมาในการที่มีคนรัก เรามีวันนี้เพราะประชาชนด้วย ดังนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญของเขาประมาณหนึ่ง แต่เราก็เข้าใจว่าโอเค มันก็เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัว แต่เราอยู่ในสังคมไทยอยู่ดีล่าสุด หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีชาวเน็ตออกมาเปิดเผยแชทสนทนาที่ไปชื่นชมความคิดเรื่องการเคารพความเป็นส่วนตัวของลูกว่า เป็นแม่เมื่อพร้อม แม้จะอยากอวดความน่ารักของลูกเหมือนแม่คนอื่นๆ แต่ก็เลือกจะไม่ทำ และให้กำลังใจกับสาวปุ้มปุ้ย หลังยังถูกพาดพิงไม่เลิก โดยเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับว่า เอาจริงๆ ตอนนี้เริ่มสับสนว่าหรือเราคิดผิด งานนี้ทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะมองว่าฝ่ายที่ยังว่าเรื่องที่สาวปุ้มปุ้ยเลือกที่จะปิดหน้าลูก เป็นการตัดกำลังใจคนที่เขาทำดีอยู่แล้ว ต้องมาเสียใจเพราะคิดว่าที่ทำอยู่มันดีจริงๆแล้วใช่ไหม ทำให้ชาวเน็ตต่างกันเข้าไปส่งกำลังใจ และสนับสนุนว่าสิ่งที่สาวปุ้มปุ้ยทำถูกแล้ว ผ่านแฮชแท็กปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ซัพพอร์ตปุ้มปุ้ย พรรณทิพาเป็นจำนวนมาก